มาลุยต่อ ใกล้ละใกล้ละใกล้จบ quest ที่นี่ละ คิดว่าน่าจะส่งพวกนี้จบ ก็น่าจะจบ quest แล้วมั้ง โอ้ น่าจะสี่ห้า part เลยใช่ไหมเนี่ย แล้วเล่นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้ว คือเล่นต่อเนื่องยาวเลยครับ ผมกะว่าให้จบเลย จริงๆถ้าไปนไปได้ผมอยากให้มันเล่นจนบินได้นะ แต่ดูท่าทางแล้วมันไม่น่าจะบินได้ละ ผมเองก็เพิ่งเวลยี่สิบสี่เอง เต็มที่ก็น่าจะเวลยี่สิบห้า ยี่สิบหกมั้ง
The eternal sun guides us. We will have justice.
I'm listening. Victory for Sylvanas.
Anaria Shola.
อะ โอเคนึกว่าตายแล้ว
Keep your wits about you.
คืออีกเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมไม่ค่อยชอบพวก undead คือมันชอบทรมานคนนี่แหละ นี่มันเป็นนิสัยของพวก undead เลยนะเนี่ย เอาอะไรดีวะแป๊บนึง อืม อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี อันนี้ double charge อืม double charge ดีไหมวะ แต่อันนี้ก็ดีนะ เอ่อ เอานี่ดีกว่า เพราะชาร์จมันมีข้อจำกัด คือชาร์จข้อจำกัดของมันคือระยะทางครับ เราเลยไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ ถ้าเราไม่ใช่แบบสายโจมตีแบบต่อเนื่อง เดี๋ยวส่ง quest ให้สิก่อน
Our enemies will fall. The reckoning is at hand.
Anu Belore Delana. Farewell.
โอเค ดูเหมือนจะส่ง quest เสร็จแล้วใช่ไหม งั้นต้องผมขอแต่งตัวแป๊บนึง เอ้ยยัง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  มันเหมือนมี quest ข้างล่างอีก หึ อ๋อ ไอคนนี้มันจริงๆ เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก เขาเดินไปเดินมาแถว นี้นะครับ ประมาณรอบๆนี้แหละนะ เดี๋ยวเราค่อยเดินตามหาเขา เขาจะขี่ Hog Strider
I have many lucky doos you like.
ค้อนอะไรวะเนี่ย โอ้โห ขายไม่ได้อีก
Good fortune to our friends. Crunchies, crunchies, lucky doos and roof. Good fortune to all friends of the Grummles.
ต้องคอยดูตามทางเลยนะว่ามันจะมี แบบเอลตัวเนี้ยมันจะเป็นอย่างที่ผมไปมันเป็นเหมือนกับ เอ่อหน่วยลาดตระเวนนะครับก็จะเดินไปมานะครับไม่อยู่กับที่ นี่จริงๆเขาเป็นคนที่ตามหาตัวยากมากเลยนะ ตอนนั้นรู้สึกว่าผมต้องบินหาครับถึงจะหาเจอ แต่ว่าแน่นอนว่าเขาจะอยู่แถวนี้แหละอยู่บริเวณถนนสายนี้แหละนะครับ เหมือนตอนที่เราทำ quest เนี่ยเราจะเจอเขาวิ่งเดินไปเดินมาแถวๆเนี้ย
I need to target something first. No! I do not have a target.
I require a target.
อ่ะ ใช่ไหม
Victory lies ahead. Time is of the essence.
เอา
Glory to the Sin'dorei. Shorel Oran.
โอเค ก็ตอนแรกเนอะไม่ใช่ ใช่แล้วไอ้คนนี้แหละมันจะเดินไปเดินมาครับ
Baladash Malinore. Remember the Sunwell.
What business have you? Time is of the essence.
Anu Balore Delanar.
อันนี้คือเราต้องซื้อเหล้ามาให้นางนะครับแป๊บนึงนะ
Salama Ashalanore.
ซื้อที่ไหนวะ ลืมละ ซื้อเหล้าไปให้อีกคนนี้ ซื้อกับไอ้นี่หรือเปล่าวะ
I have one-of-a-kind items.
ไม่มีอะ
Hold your head high.
แป๊บหนึ่งนะ ต้องซื้อเหล้าให้คนนี้ จำไม่ได้ว่าซื้อกับใครและซื้อที่ไหน แต่ตรงนี้มันมีคนขายอยู่
Everything has a price.
อ้าว ไม่มีขายหรือไงเนี่ย
Laron.
Everything has a price.
เอ๊ะ
Stay the course.
แป๊บหนึ่งนะทำไมไม่มีขายวะ
Glory to the Sin'dorei. Farewell.
Choose wisely. The reckoning is at hand.
Choose wisely.
ไม่มีขายจริงไง เดี๋ยว เราจะไปซื้อจากไหนเนี่ย
Keep your wits.
แป๊บหนึ่งนะ มันเหลือวิธีเดียวแล้วคือ
Yes.
แป๊บหนึ่งนะผมขอหาก่อน
Remember the Sunwell.
เออ มันไม่ยอมเข้าให้เราเลยสิตอนนี้ คือจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่นี่แหละนะไอ้ที่เราตามหาแต่ว่าผมต้องเช็คให้แน่ใจว่ามันอยู่ตรงนั้นจริงๆก่อนที่จะเดินทางไปอะนะ อาจจะแหลกนิดนึงเพราะว่าผมใช้ หาข้อมูลอยู่ โอเคครับเหมือนจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังหาข้อมูลก่อน เหมือนข้อมูลมันชุดแรกมันบอกมาว่าสิ่งที่เราตามหามันอยู่ในโซนซักกรามานะครับคือเราต้องไปซักกรามากันก่อน จริงเหรอเนี่ย เอาจริงเหรอ เดี๋ยวมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นจุดที่ว่า เอาจริงดิ ครับจริงครับอยู่ที่ซักกรามาครับ เราต้องเข้าไปที่ซักกรามาครับถึงจะจบ quest นี้ได้ หนึ่ง เอาเถอะถ้าถือว่าเดินทางไป อยู่เนี่ยปะ เจ็ดหกหกสาม เจ็ดหกหกสาม น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เป้าหมายอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราวิ่งไปทางนู้นแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าของที่เราต้องหามันนู่นครับ แล้วขากลับเราจะไป อ่าเราวิ่งไปเลยดีกว่า ขี้เกียจอ้อมแล้วไปเลยไปเลย โอ้ย เอา มาติดอะไรอีกเนี่ย เอาเอาเอา
How may I help?
เหมือนคนคายอยู่กับไอ้เนี่ยใช่ไหม ซีนาเรียส อ่ะเอ้ยไม่ใช่ อันนี้นี่นี่นี่ โอเค
May the stars guide you.
ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราแวะไปตรงนู้นเลยแล้วกัน ไปตรงนี้ ซักกรามานะครับ เอ่อ ยังไงดีล่ะ คือยังไม่อยากจะพูดโซนนี้เท่าไหร่ว่าเราก็ยังไม่เข้าโซนนะ ยังไม่ยังจะยังไม่เล่นโซนนี้นะ แค่เกริ่นๆไว้ก่อนนะว่าซักกรามานั้นเดิมทีนั้นมันเป็นทะเลที่ชื่อว่า เอ่อแซงกาซีนะครับ แต่เนื่องผลเนื่องจากผลจากการที่เดเนอร์ล่มสลายนะครับทำให้ เอ่อน้ำจากทะเลแถบนี้มันหายไปนะครับ ก็เลยเหลือแต่ ต้นเห็ดนะครับที่ขึ้นมาแล้วกลายเป็นซักกามาร์กนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ คือประมาณว่าเดิมทีมันเคยเป็นทะเลไง อ่าฮะ แล้วคราวนี้ด้วยผลจากการล่มสลายของเดเนอร์ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ ก็นี่แหละนะ ประวัติของโซนซักกามาซักกามาสก็ประมาณนี้แหละ โซนที่มีเห็ดขึ้นมาผุดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โอ้โหเนี่ยเจ้าเรา เวลยี่สิบห้าเอง สงสัยต้องเล่นประมาณสักตอนสองตอนถึงจะเวลสามสิบแล้วเนี่ย จริงๆนะครับ ตอนที่เรา ตอนที่เราเล่น Hellfire Peninsula เนี่ย หรือว่า โซนเริ่มต้นของ Wrath of the King อะไรเงี้ย จริงๆเราควรจะเวลตอนนั้นนะ ตอนนั้นเราควรจะเวลหกสิบแล้วนะหกสิบ up แล้วเราควรจะบินได้แล้วนะครับ ตามหลักนะ คือแบบตามเวอร์ชันเดิมนะ เวลหกสิบ up แล้วเราก็จะบินได้แล้วตอนตอนนั้น แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าคลาสสิกมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ แต่ถ้าเอาคลาสสิก ถ้าเอาแบบเวอร์ชันก่อนๆอันเนี้ย คือเวลหกสิบ up คือเราบินได้แล้วนะ เออ คือมันเกมจะบังคับให้เราเล่นโซนคลาสสิกโซนไปก่อนจนเวลหกสิบอะไรเงี้ย มันจะไม่แบบว่าแบ่งให้เรามาเล่นตอนเวลสิบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
The eternal sun guides us. Time is of the essence.
อ้าวแมว
The dark times will pass.
อะไรเนี่ย สาเป็นหนู โอเคโทรศัพท์เป็นหนูแล้ว ก็จะโดนแมวไล่ใช่ไหมเนี่ย อ่า โดนแมวไล่จริงด้วย โชคดีนะ ไปละเรา
The dark times will pass. Remember the Sunwell.
อ่า จบ quest สักทีครับ เราจบ quest ในที่นี่แล้ว อ่า เอาไงดีอะ เอ่อ เรายังลง dungeon ไม่ได้นะครับ แต่ช่างครับ เอาละครับ เราก็จบ quest โซนนี้ไปแล้วนะครับ อ่า เราควรจะปิดคลิปได้แล้ว ถือว่าจบแล้วนะเนี่ย จบแล้วของ Hellfire นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเช็คความเรียบร้อยก่อน มันไม่น่าจะมี quest อะไรเพิ่มเติมแล้ว นอกจาก quest ที่จะให้เรามายึดไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราบุก dungeon ซึ่งเราก็บุก dungeon ไม่ได้แน่นอนนะครับ นอกนั้นก็เป็น quest ให้เราเข้าไปในเซนกามานะครับ ก็จบแล้วจริงๆ
I have many, many wares.
โอ้ เต็มที่ได้แค่ยี่สิบห้าเองเหรอเนี่ย
I have just the thing,
น่าจะสูงกว่านี้ก็ดี
Wanderer.
เอาช่างเถอะยี่สิบห้าก็ยี่สิบห้านะครับ สงสัยต้องเล่นสักกามาสักสองหนึ่งหนึ่งถึงสองตอนถึงจะเวลสามสิบนะครับ เอาละก็คงมาได้แค่นี้นะครับ จากนี้ไปก็ รอดูต่อไปนะครับ ว่าจากนี้จะเป็นไงต่อไปนะครับ เอาล่ะจะเราจะสลับไปเล่นฝั่งอะไรแอบ้างสลับโซนนี้นะครับ เอาละ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือเล่นหลาย part มากเกินไปกว่าจะจบวันนี้ได้นะครับ เอาจริงวันนี้เล่นหลาย part มากเลยนะ เดี๋ยวผมเช็คดู เออหนึ่งสองสามสี่สี่ part ได้นะเนี่ย รวมกันเป็นหก part ได้เนี่ย เยอะมากเลยนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะจบภายใน part สอง part ผมก็ลืมไปว่ามันเป็นเนื้อหาแบบ quest มันอ่ะมันเป็น quest แบบคลาสสิกไงมันก็จะยุ่งยากนิดนึงคือมันต้องวนไปวนมาอยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลยคิดว่า part part ต่อไปของโซนที่เป็น Burning Crusade Wrath of Lich King อะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ก็คงใช้เวลานานอยู่เหมือนกันแต่ผมก็จะพยายาม คือจริงๆความตั้งใจจริงๆผมอยากจะเล่นให้พวกนี้มันเวลสามสิบเร็วจะได้บิน คือมันจะได้ง่ายขึ้นเนาะเวลานั้นจะได้ไม่ต้องวิ่งอ้อมไปมาหลักๆแล้วเราเสียเวลาเรื่องการบินอ้อมไปมาน่ะนะ ถ้าเกิดว่าเราบินได้เราก็จะย่นเวลาได้เยอะเนาะเพราะเราก็ไม่ต้องบินวิ่งอ้อมไปมาอะไรอย่างนี้เนาะเอาละเราพูดซ้ำอีกรอบแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
You may go now.
พรุ่งนี้กะว่าจะเล่นตัว Hunter เนาะ โอเคบ๊ายบายครับ